โพธิรักษ์ โพธิกิจ พญาแร้งสัญจร วันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาวาสถานวังจันทร์พฤกษา จังหวัดจันทบุรี พ่อครูเดินทางออกจากสันติอโศก เวลา ห้านาฬิกา ของวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยรถจนใจ พร้อมท่านปัจฉาสมณะอีกสี่รูป ฝนก็ได้ตกลงมาโปรยปรายตลอดเส้นทาง จนมาถึงอาวาสถานวังจันทร์พฤกษา บ้านวังปลา ตำบลเขาแก้ว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ในเวลา แปดนาฬิกา ซึ่งฝนก็ยังคงตกลงมาเรื่อยๆ ชาวชุมชนจึงได้จัดสถานที่บิณฑบาตอยู่ในเต็นท์ข้างศาลา ซึ่งก็มีญาติธรรมจากจังหวัดใกล้เคียง ทั้งจากจังหวัดระยอง ตราด ชลบุรี จากประเทศกัมพูชาก็มีที่มาร่วมกันใส่บาตรเป็นจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน มีท่านสมณะ สิบเอ็ด รูป ท่านสิกขมาศ ห้า รูป หลังจากบิณฑบาตเสร็จ พ่อครูก็นำท่านสมณะ ท่านสิกขมาศ และญาติธรรม กราบนมัสการพระพุทธาภิธรรมนิมิต หลังจากนั้นพ่อครูก็เตรียมตัวแสดงธรรมภายในศาลา ที่หน้าเวทีวันนี้ก็จะมีผลไม้มากมายกว่า สิบห้า ชนิด จากวังจันทร์พฤกษาเอง แล้วก็จากสวนผลไม้ของญาติธรรม ก็นำมาจัดได้อย่างงดงาม มีสีสัน สดใส แล้วก็อุดมสมบูรณ์มาก ก่อนที่พ่อครูจะเริ่มรายการก็มีญาติธรรมเก่าแก่ คุณยายส้มเกลี้ยง อายุ แปดสิบแปด ปี มากราบนมัสการพ่อครู เพราะว่าไม่ได้เจอพ่อครูมาเป็นเวลานาน เวลา เก้านาฬิกา พ่อครูเริ่มแสดงธรรม ท่านได้กล่าวถึงว่าอาวาสถานวังจันทร์พฤกษา ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวาสถานเก้าแห่ง ที่ดำริตั้งขึ้นเมื่องานมหาปวารณา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วังจันทร์พฤกษา มีผู้ยกมอบให้เป็นส่วนกลางของชุมชนชาวอโศก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยกให้โดยพฤตินัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สี่สิบห้า ตอนนี้ชาวอโศกมีที่ดินไม่น้อยที่ยกให้เป็นที่ของกองทัพธรรมมูลนิธิของมูลนิธิธรรมสันติบ้าง เป็นของสาธารณโภคี ไม่ใช่ของส่วนตัวของใคร ความเป็นสาธารณโภคีนี้เป็นเรื่องยอดเยี่ยมและก็พิเศษสุด พ่อครูเทศถึงโพธิสัตว์คือผู้ที่บรรลุมรรคผลในระดับต่างๆ พวกเรามาช่วยกันสร้างสรรค์สัมมาอาชีพ อยู่รวมกันเป็นสังคมอาริยะ หลังจากที่พ่อครูแสดงธรรมจบในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ก็ถึงเวลาฉันภัตตาหาร พ่อครูวันนี้ฉันภายในศาลา มีอาหารไร้สารพิษ แล้วก็ผลไม้มากมายหลายชนิด โดยเฉพาะแปลกตาตรงที่มีทุเรียนเผามาถวายพ่อครูอีกด้วย ก็มีผู้สงสัยว่าทุเรียนเผากับทุเรียนปอกสดๆนั้นต่างกันอย่างไร พ่อครูก็กรุณาทดสอบด้วยตนเอง เพื่อเป็นการศึกษาให้ เพราะว่าหลายคนไม่มีคำตอบที่ชัดเจน
โอ้ไอ้นี่มันมันไม่ได้เละมันอย่างนี้ เอาละรู้แล้วพอแล้ว
ต่างกันยังไงคะ
ไอ้กินแค่นี้ตรงนี้ มันนิ่มมันนุ่ม มันเหมือนกับของสุกอ่ะ
อืม
ไอ้นี่มันเหมือนกับของดิบ เท่านั้นเอง
รสชาติเลยค่ะ
รสชาตินี่มันหวานขึ้นสิ ไอ้นั่นมันไม่หวาน นั่นแหละแล้วมันก็นิ่มจริงกลิ่นมันหายไป
ทีมงานบุญนิยมทีวีก็จะเป็นกลุ่มที่ทานข้าวหลังสุด เพราะว่าต้องเก็บอุปกรณ์การถ่ายทอดสด เก็บบรรยากาศของงาน ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากพ่อครูและท่านสมณะ รวมถึงญาติธรรมของวังจันทร์พฤกษา บอกให้นำผลไม้ที่หน้าเวทีมาทานกันได้ เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงจิตโพธิสัตว์ที่เมตตาต่อทุกสรรพสัตว์ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และความอบอุ่นก็จะเกิดขึ้นทุกครั้งกับการเป็นครอบครัวใหญ่ในระบบสาธารณโภคี ภายหลังจากที่ลูกๆอิ่มสบายพุงยิ้มกันทั่วหน้า ท่านสมณะทองแท้วินยธโร ก็ได้ประกาศให้พวกเราช่วยกันไปปลูกต้นมังคุด ต้นทุเรียนที่หน้าทางเข้าอาวาสถาน จำนวน เจ็ดสิบ ต้น หลังจากนั้นไม่นาน พ่อครูก็ฉันเสร็จในเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาที แม้ว่าสายฝนจะตกลงมา แต่ว่าพ่อครูก็ยังเดินฝ่าสายฝนไปที่หน้าป้ายของทางเข้า เพื่อถ่ายภาพร่วมกับลูกๆไว้เป็นที่ระลึก ในการที่พ่อครูมาเยือนเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้มีการสถาปนาเป็นอาวาสถานวังจันทร์พฤกษา พ่อครูและลูกๆพร้อมใจกันเดินไปท้ายสวน เพื่อไปปลูกต้นไม้ ก่อนจะถึงบริเวณที่ปลูกต้นไม้
ให้กลิ่นออกเหรอ
ก็จะเห็นต้นกฤษณาซึ่งมีกลิ่นหอมพ่อครูก็หยุดดูสักครู่ หลังจากนั้นก็เดินไปที่บริเวณปลูกต้นไม้ ซึ่งก็จะมีทั้งต้นมังคุดและต้นทุเรียนโดยมีญาติธรรมก็ได้เตรียมพร้อมขุดหลุมเตรียมกล้าต้นมังคุดและต้นทุเรียนเอาไว้เพื่อให้พ่อครูท่านปัจฉาสมณะท่านสมณะ รวมถึงญาติธรรมที่ไปร่วมงานได้ปลูกกันทั่วหน้าทุกคนท่ามกลางบรรยากาศสายฝนที่ตกโปรยปรายลงมาอย่างเบาๆแต่ก็ไม่ขาดสาย บางคนถามว่าภิกษุสงฆ์สามารถปลูกต้นไม้ได้หรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่เป็นการผิดพระธรรมวินัยแต่อย่างใดเพราะว่าไม่ได้พรากพืชแล้วก็ไม่ได้ขุดดินแต่อย่างใด ดินที่เตรียมไว้ก็มีญาติธรรมที่เป็นฆราวาสได้ขุดขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นดินที่ตายแล้วภิกษุสงฆ์สามารถขุดได้ แต่ครั้งนี้เพียงใช้แค่ที่พรวนดินเอาดินเข้าหลุมเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้พ่อครูก็บอกกับท่านปัจฉาสมณะภายหลังว่า ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่พ่อครูต้องใช้เวลาไปกับการปลูกต้นไม้ ต่อไปก็จะไม่รับไปปลูกต้นไม้อีกแล้ว ให้ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย ไม่เช่นนั้นต่อไปที่อื่นก็จะเอาตามอีก แล้วก็มานิมนต์พ่อครูไปปลูกต้นไม้อีกท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปรายตลอดเวลา หลังจากนั้นพ่อครูและคณะ ก็ได้แวะเยี่ยมบรรพชนผู้อายุยาวเจ้าของที่ดินที่ถวายให้ส่วนกลางของชาวอโศกดูแลที่นอนป่วยอยู่ที่ท้ายสวน แต่ท่านก็จำพ่อครูไม่ได้เสียแล้วเพราะว่าความจำเสื่อมได้เวลาอันควรพ่อครูและคณะ กราบพระพุทธาภิธรรมนิมิตก่อนที่จะเดินทางออกจากวังจันทร์พฤกษา ในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเพื่อไปแวะเยี่ยมสวนของคุณน้องสิริกุลหวังภูกลางที่ตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ไปถึงที่สวนผลไม้บุญนิยมเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ฝนหยุดตกพอดีอาสายจึงนิมนต์พ่อครูเดินชมสวนจำนวน สิบสาม ไร่ที่มีผลผลิตทั้งมังคุดลองกองเงาะปาล์ม และผลไม้อีกหลายชนิด อาน้องสิริกุลแล้วก็อาสายเก็บผลผลิตให้ส่วนกลาง โดยสวนนี้ก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องพืชสวนของนักเรียนสัมมาสิกขาทุกพุทธสถาน ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน รวมถึงทั้งวันอีกด้วย ทำให้อากาศชื้น เห็ดโคนน้อยขึ้นให้เห็นเป็นรายทาง ผักกูดที่นี่ก็มีมากมาย เหมือนวัชพืช ทานเท่าไหร่ก็ไม่หมด เป็นสวนที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก อาสายบอกว่า เข้ามาในสวนนี้ ถือข้าวมาจานเดียว มาหากับข้าวแถวนี้ทานได้เลย ใช้เวลาในการเดินชมสวนประมาณ สิบห้า นาที เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที เดินออกจากสวน พ่อครูและคณะ ก็ได้มาร่วมกันถ่ายภาพกับอาน้อง อาสาย และญาติธรรม ที่ป้ายสวนผลไม้บุญนิยม ไว้เป็นสิ่งเตือนใจ ในการทำบุญสร้างกุศล ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมบุญนิยม สาธารณโภคี พ่อครูเดินทางกลับในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที เป็นการเดินทางท่ามกลางสายฝน ที่ตกลงมาตลอดเส้นทางกลับสู่สันติอโศก กรุงเทพมหานคร เป็นการสัญจรที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝน และเปี่ยมล้นไปด้วยสายทานแห่งแรงศรัทธา ที่มีต่อพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ในการมาช่วยกันสร้างสรรค์สังคมพุทธ สังคมที่จะร่วมกันช่วยมวลมนุษยชาติ เป็นสังคมอาริยะแท้